สัตวแพทย์อาสาจส100
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ อาจารย์คะเมื่อสักครู่เพิ่งเกริ่นกับคุณผู้ฟังไปว่าบางครั้งบางทีเราก็สงสัยเหมือนกันนะคะแมวที่เราเลี้ยงที่บ้านบางวันมันก็เหมือนจะต้องการสื่ออะไรแปลกๆบางครั้งพฤติกรรมมันก็ไม่เหมือนเดิมเลยค่ะก็เลยอยากจะถามอาจารย์เพิ่มเติมว่าเอ๊ะเราจะต้องมีวิธีการดูอย่างไรสังเกตแบบไหนรวมถึงพฤติกรรมปัญหาของแมวที่เจอบ่อยๆเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับผมจริงๆเรื่องของพฤติกรรมในแมวเนี่ยเป็นเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เจ้าของหรือว่าเราเรียกว่าทาสแมวเนาะหลายๆท่านนะครับอาจจะสังเกตเห็นนะครับว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีความไม่น่ารักมากเนาะในมุมมองของผู้เลี้ยงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเรื่องของปัญหาพฤติกรรมในแมวที่เจอบ่อยเนี่ยมีอะไรบ้างจริงๆส่วนใหญ่เลยนะครับที่เจอเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียด
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งไอตัวปัญหาพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเครียดเนี่ยที่เจอบ่อยๆเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็น เรื่องของการขับถ่ายไม่เป็นที่
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการปัสสาวะไม่ลงกระบะทรายการอุจจาระไม่ลงกระบะทราย
อ๋อ
นะครับการสเปรย์ต่างๆตามที่ต่างๆนะฮะเรื่องของ
ค่ะ อืม
ความก้าวร้าวนะครับที่มีกับเจ้าของหรือว่า
ค่ะ
เรื่องของความกลัวนะครับบางทีแบบมีคนมาบ้านอะไรเงี้ยครับแล้วน้องแมวเขากลัวมากจนบางครั้งเนี่ยเขาไปหลบหรือตัวสั่นหรือว่ากลายเป็นปัญหาพฤติกรรมที่ดูแล้วทำให้คุณภาพชีวิตเขาแย่ลง
อืม อื
นะครับกลุ่มนี้ก็เจอเยอะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยเหมือนกันนะก็คือเรื่องของการทำร้ายตัวเอง
ม ค่ะ อืม
เช่น ดึงขนตัวเองกัดขนตัวเองจนบางครั้งเนี่ยมันร่วงจนเห็นผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยครับกลายเป็นค้ล้ายๆปัญหาผิวหนังไป
โอ ค่ะนี่เป็นพฤติกรรมที่เจอบ่อยๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะแล้วกว่ามันจะเดินทางมาถึงพฤติกรรมแบบนี้มันสะสมมาเยอะไหมคะเจ้าแมวเหมียวถึงมันจะเครียดได้มันจะก้าวร้าวได้หรือว่าปุ๊บปั๊บมันเป็นเลยคะ
อ๋อจริงๆพวกนี้ต้องใช้เวลานะครับโดยเฉพาะอย่างพวกรอยโรคที่เราเห็นชัดๆอย่างเรื่องของโรคผิวหนังนี้ครับสมมติเราเห็นที่ผิวหนังเองครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะเห็นว่าเริ่มมีลักษณะของขนร่วงแล้วเริ่มมีลักษณะของขนที่แหว่งไปพวกนี้ครับก็จริงๆก็อาจจะเป็นโรคผิวหนังก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่ความเครียดก็ได้แต่ว่าก็ต้องพาไปตรวจก่อนแต่ถ้าเป็นเรื่องของความเครียดนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งถึงจะเริ่มสังเกตเห็นละ
อืม ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของปัสสาวะไม่เป็นที่อะไรเงี้ยครับบางทีก็จะปรับปรับครับเราก็จะเห็นได้เลยว่าอยู่ๆน้องก็ไม่ถ่ายในกระบะทรายอยู่ๆก็เริ่มมีการไปถ่ายข้างนอกกระบะทรายอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อื มค่ะแสดงว่าสาเหตุของพฤติกรรมต่างๆก็แตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ถูกต้องเลยครับผมขึ้นอยู่กับ
อืม
สาเหตุขึ้นอยู่กับอาการที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะอืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องของอาณาเขตสูง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีแมวตัวอื่นอยู่นอกบ้านหรือมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของเขาที่เขาอยู่อาศัยพวกนี้ครับ ก็จะทำให้เขาเกิดความเครียดได้ง่าย
อื
พอเกิดความเครียดได้ง่ายก็กลายเป็นปัญหาพฤติกรรมตามมาซึ่งก็จะอยู่ที่แมวแต่ละตัวครับจะแสดงออกไม่เหมือนกัน
ม ค่ะ อา
บางตัวเครียดแล้วก็ขับถ่ายไม่ลงกระบะทราย
ค่ะ อืม
นะบางตัวเครียดแล้วก็เป็นลักษณะของการไปเลียขนตัวเองเยอะขึ้นดึงขนตัวเองมากขึ้น
อื
บางตัวเครียดแล้วก็ไปหลบมากขึ้นไม่ค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการแสดงออกที่มีความหลากหลายนะครับ
ม ค่ะ อา ค่ะแล้วแบบนี้เหล่าคนเลี้ยงเขาจะมีวิธีการสังเกตไหมคะก่อนที่มันจะไปถึงจุดนั้นน่ะค่ะมันส่งสัญญาณอะไรไหมคะอาจารย์
ครับจริงๆก็ โดยทั่วไปครับผมแมวเนี่ยถ้าเราสนิทกับเขาอยู่แล้วเราเล่นกับเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ลองดูว่าถ้าวันไหนเราเริ่มรู้สึกว่าเขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ อืม
นะครับอาจจะแค่นี้หน่อยๆอาจจะแค่รู้สึกว่าวันนี้ทำไมดูไม่ค่อยสดใสเลยวันนี้ดูไม่ค่อยเล่นกับเราเลยหรือวันนี้เก็บตัวผิดปกตินะครับอาจจะลองดูอาการสัก
ค่ะ ค่ะ
2-3 วันก่อนถ้ายังไม่ดีขึ้นนะครับจะแนะนำว่าให้รีบพาไปพบสัตวแพทย์ก่อน
อา
นะครับเพื่ออันดับแรกเลยครับตรวจร่างกายอย่างละเอียดก่อนเลยนะครับเพราะว่าในหลายครั้งนะครับปัญหาพฤติกรรมที่เราคุยกันมาทั้งหมดเมื่อกี้ครับผมอาจจะไม่ได้เกิดจากเรื่องของจิตใจไม่ได้เกิดจากเรื่องของความเครียดก็ได้อาจจะเกิดจากเรื่องของปัญหาสุขภาพก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับอย่างการถ่ายไม่ลง
เขาก็จะบ่งบอก
ใช่อย่างการถ่ายไม่ลงกระบะทรายอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะอาจจะเป็นเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบอาจจะเป็นเรื่องของการมีนิ่วหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะคือคนเลี้ยงก็ต้องหมั่นสังเกตเป็นประจำบ่อยๆ
นะครับ ใช่ครับต้องให้เวลากับน้องแมวของเรานิดนึงนะครับ
ค่ะ อืมค่ะคุณอาจารย์คะแต่บางทีมันก็มีปัญหาแมวลักษณะเหมือนมันจะท้าทายอำนาจเราเลยอะเมื่อก่อนก็สอนดีเป็นอย่างดีสักพักอ้าวเหมือนดื้อแล้วเหมือนซนแล้วก็กลับไปเป็นปกติแบบนี้อย่างนี้มันเข้าข่ายพฤติกรรมยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ ครับอันนี้จริงๆเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งนะครับเราอาจจะยังไม่ได้ทำความเข้าใจกับเรื่องของธรรมชาติของแมวเท่าไหร่
ค่ะ อืม
หมายความว่าโอเคเราอาจจะเลี้ยงแมวเราเคยเข้าใจว่าแมวต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วฮะธรรมชาติของแมวเขามีอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเขาจะเป็นสัตว์ที่มีความเป็นตัวตัวเองสูงเนาะแล้วก็เป็นสัตว์ที่เขาจะต้องให้เขาเป็นคนกำหนดนะฮะเวลาเราจะเล่นกับเขาเราจะมีปฏิสัมพันธ์กับเขาครับพยายามให้แมวเป็นคนกำหนด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ธรรมชาติของเขาเนี่ยเวลาเขาเล่นกับเราเนี่ยเขาจะเล่นเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆถ้าเราสังเกตจะเล่นเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆไม่กี่นาทีฮะเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะไป
ค่ะ อืม อืม
แต่เดี๋ยวเขาจะกลับมาเล่นกับเราใหม่
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นอันนี้นี่คือธรรมชาติปกติของเขางั้นบางทีครับเราคาดหวังว่าเราจะต้องเล่นกับเขาเหมือนสุนัขหรือเล่นกับเขาเหมือนสัตว์อื่นที่แบบอยู่กันนานๆอย่างเงี้ยบางทีแมวจะเริ่มหงุดหงิดละ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
อาจจะเริ่มรู้สึกไม่ชอบ
ค่ะ
นะครับ
คือเจ้าแมวเหมียวจะเหมือนเป็นคนกำหนดเองเหรออาจารย์
ใช่เรา
<chuckles> จะเป็นคน control คนเลี้ยง
ควรให้เขากำหนด ใช่ครับเขาถึงเรียกว่าเราเป็นทาสเนี่ยฮะ
เออ ค่ะ อ๋อแล้วถ้าเกิดไปกวนบ่อยๆไปยุ่งบ่อยๆเครียดโกรธก็เลยท้าทายอำนาจเรา
เขาจะเริ่มเครียด ใช่เพราะฉะนั้นบางทีเราเห็นว่าเขาก้าวร้าวขึ้นนะครับจริงๆไม่ใช่เขาก้าวร้าวหรอกฮะแต่เรื่องของการสื่อสารที่เขาพยายามจะบอกเราว่าโอเคแบบฉันพอแล้วนะฉันอยากจะขอเวลาแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เขาพูดไม่ได้ฮะเขาจะใช้เรื่องของพฤติกรรมให้เราเห็นแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ อืมมันมีเคสแบบเป็นตัวอย่างไหมคะอาจารย์คะที่ทำให้แบบว่าอ้าวฉันไม่ชอบแบบนี้นะมนุษย์ต้องเข้าใจนะอย่างเงี้ยค่ะนอกเหนือจากการเล่นน่ะค่ะ
ครับจริงๆเยอะเลยครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเคสลักษณะความก้าวร้าวที่มานะครับบางทีเจ้าของนะครับก็จะพาแมวมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยแมวก้าวร้าวมากเลยนะบางเคสก็คือไม่ยอมไม่จับตัวแมวเลยเพราะว่าเขาบอกจับไม่ได้จับแล้วเขาจะกัดดุตลอดเวลานะครับแต่เอาจริงๆแล้วพอเราคุยไปคุยมาครับซึ่งในกระบวนการของการให้คำปรึกษาต่อไปต้องใช้ระยะเวลาประมาณ1
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ
ถึง 2 ถึง 3 ชั่วโมงในการคุยกัน
อืม
นะครับหรือพอคุยกันเสร็จปุ๊บโอเคเราเริ่มได้เห็นสาเหตุได้เห็นทุกอย่างละ
ค่ะ
หลายๆครั้งครับมันไม่ได้มาจากตัวแมวหรอกหลายๆครั้งเนี่ยคือแมวเป็นแมวปกติเลยครับเพียงแต่ว่า
อืม
เราอาจจะมีความคาดหวังในตัวแมวเยอะไปนิดนึง
อ๋อ
นะครับแต่ก็อาจจะพยายามอยากจะเข้าไปเล่นอยากจะเข้าไป
ค่ะ
โอบไปลูบตัวเขาไปกอดเขาไปจกพุงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งแมวไม่ได้ชอบ
ค่ะ
นะฮะ หลายๆตัวไม่ได้ชอบบอกอย่างเพราะหลายๆตัวก็ยอมได้หลายๆตัวก็อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบการถูกสัมผัสในลักษณะนี้
อื
เพราะงั้นพอเราปรับจูนตรงนี้กันนะฮะให้เข้าใจตรงกันว่าอ๋อแมวของเราอาจจะไม่ได้เป็นแมวที่ชอบสัมผัสตัวขนาดนั้นนะ
ม ค่ะ
แล้วเราให้เวลาเขานะครับเราค่อยๆให้เวลาเขาไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเยอะเนี่ยทั้งที่เขาจะเริ่มรู้สึกว่าโอเคเจ้าของไม่ได้เข้ามาก่อกวนเขาเยอะละ
อื
เขาจะเริ่มไว้ใจแล้วก็เริ่มค่อยๆเข้าหาเรามากขึ้นเองสุดท้ายมันก็จะปรับความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของกับแมวไปด้วย
ม โอ้มันละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
ต้องทำความเข้าใจคือเหมือนโอ้โฮมันคบกับแฟนเลยอะ <chuckles>
เป็นเรื่องความสัมพันธ์จริงๆครับอันนี้
เออความสัมพันธ์เชิงลึกด้วยแล้วคนที่กำหนดคือไม่ใช่คนนะเป็นแมว
ใช่ครับผมต้อง
โอ้
พูดอย่างนั้นเลย
ค่ะ อืมเหมือนต้องเข้าใจนิสัยของเขาด้วยจะได้รู้ถึงพฤติกรรมว่าทำไมเปลี่ยนไป
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
เออค่ะอีกหนึ่งพฤติกรรมสงสัยเหมือนกันเรื่องของการข่วนเฟอร์นิเจอร์อะอาจารย์
ครับผม
เขาต้องการจะสื่ออะไรอะบางคนแบบโอ้โฮบ้านพังหมดแล้วของพังหมดแล้วอะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าการข่วนเป็นพฤติกรรมปกติของแมวก่อน นะครับพอเราทราบอย่างนี้ว่าเป็นพฤติกรรมปกติครับการไปหยุดพฤติกรรมปกติเป็นสิ่งที่เราไม่แนะนำให้ทำ
ค่ะ อา
นะครับเพราะว่าถ้าไปหยุดไม่ให้เขาแสดงพฤติกรรมปกติของเขาออกมามันคือการไปห้ามความเป็นแมวครับ
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นน้องแมวเครียดแน่นอนในกรณีแบบนั้น
ม ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเราก็คงไม่ได้ปล่อยให้แมวเขาโอ้โหอยากข่วนอะไรก็ข่วนทั่วบ้านเนาะมันก็จะไม่ไหวนะครับเราก็อาจจะต้องมีวิธีการครับในการที่จะบอกเขาว่าอะไรข่วนได้อะไรข่วนไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งอันดับแรกเลยก็ต้องมีของให้เขาข่วนก่อน
อืม ค่ะ อื
งั้นเรื่องของที่ลับเล็บนะครับจำเป็นจะต้องมีเราก็ต้องมีเพียงพอความต้องการของแมวด้วย
ม ค่ะ อื
นะครับพอพูดถึงเรื่องที่ลับเล็บอะมันก็จะมีรายละเอียดอีกเยอะเลยครับว่าขนาดเท่าไหร่
ม
พื้นผิวสัมผัสเป็นยังไง นะครับวางไว้ตรงไหนซึ่งตรงนี้ละเอียดอ่อนมากแล้วก็แมวแต่ละตัวมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน
อื
เราอาจจะต้องหาว่าแมวเราชอบวัสดุแบบไหนวางไว้ประมาณแนวตั้งแนวนอนนะครับวางไว้มุมไหนของบ้านอย่างเงี้ยครับแล้วก็พยายามจัดเอาไว้ให้หลายๆจุดให้เขา
ม ค่ะ
เพียงพอความต้องการของเขาโดยเฉพาะถ้ามีแมวหลายตัวในบ้านนะครับแนะนำว่าจะต้องมีเยอะๆเลย
อืม ค่ะ อ
ที่ลับเล็บื
มค่ะ
นะครับตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เขาพอเขามีที่ลับเล็บอะครับเขาก็จะรู้ว่าอ๋อตรงนี้ฉันรับแล้วฉันชอบแบบนี้นะเขาก็
ค่ะ
จะหยุดรับในสิ่งที่เป็นของเราแล้วก็มารับในสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้แทนได้
อืมค่ะคือเหมือนต้องเข้าใจพฤติกรรมซึ่งเป็นเหมือนสัญชาตญาณของเขาก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ใช่
อ๋อ
ถูกต้องครับ
ค่ะนอกจากจะต้องหาที่ลับเล็บให้เขาซึ่งเป็นพฤติกรรมของเขาแล้วมันมีอะไรที่สำคัญมั่งอีกไหมคะคุณหมอคุณอาจารย์
โอ้ครับจริงๆมีเยอะเลยครับอันดับแรกเนี่ยอาจจะคุยเรื่องของกระบะทรายก่อนก็ได้เพราะกระบะทรายเป็นอะไรที่สำคัญมากเลย
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับกระบะทรายเนี่ยลักษณะเดียวกันกับที่ลับเล็บครับควรจะต้องมีปริมาณที่เพียงพอ
อื
นะครับปัจจุบันเราจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่า
ม
จำนวนของกระบะทรายนะครับอาจจะต้องเป็นจำนวนแมวที่เลี้ยงบวกหนึ่ง นะครับหมายความว่าถ้าเลี้ยงแมวทั้งหมด3ตัวควรจะมีกระบะทรายอย่างน้อย4กระบะทราย
ค่ะ อืม
นะครับแล้ว4กระบะทรายสำคัญกว่าเรื่องของจำนวนนะฮะคือตำแหน่งที่วางของ4กระบะทรายเนี้ยควรจะต้องกระจายกันออกไป
ค่ะ
เอาเพราะหลายๆบ้านนะครับพอแนะนำว่าเป็น4กระบะทรายเอา4กระบะทรายวางเรียงกันหมดเลยมันก็จะกลายเป็น1กระบะที่ใหญ่ๆแล้วมี4ห้องอยู่ข้างใน
อ๋อ ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นก็อยากให้วางเรียงอยากให้วางแยกกันออกไปนะครับกระจายตามจุดต่างๆของบ้านของเราเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับแมว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเรื่องของกระบะทรายเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับแล้วก็
อืม
อยากให้มีเพียงพอกับแมวทุกตัวในบ้านนะครับเพื่อที่จะลดปัญหาพฤติกรรมได้
อืม ค่ะค่ะเหมือนคือแมวเขาก็ชอบความสะอาดด้วยไหมคะอาจารย์คะ
โอ้มากเลยฮะ
เออมันก็เลยแบบถ้าไม่ถูกใจก็อาจจะเกรี้ยวกราดได้โมโหได้อีก
ต้องบอกว่าเยอะเลยครับ ใช่แล้วก็อาจจะที่เจอบ่อยๆคือถ่ายปัสสาวะไม่เป็นที่ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากครับเพราะบางตัวไปถ่ายบนเตียงไปถ่ายบนโซฟาซึ่งมันก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา
อา อืม ค่ะ อ๋อค่ะอุ๊ยมันส่งผลต่อกันหมดเลยอะจากเรื่องแค่จุดเริ่มต้นเลยอะคือพฤติกรรมด้วยแล้วก็นำไปสู่เรื่องของโรคของแมวได้ด้วยในอนาคต
ถูกต้องเลยครับ ใช่ครับผมว่าความเครียดจริงๆแล้วถ้าเกิดขึ้นนานๆครับก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้เหมือนกันด้วย
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะอีกหนึ่งปัญหาค่ะอาจารย์สงสัยด้วยเหมือนกันคือบางครั้งบางทีบอกว่าเนี่ยตั้งชื่อแมวแล้วนะเรียกมันตลอดเลยบางทีมันก็ขานรับบ้างบางทีมันก็เมินเฉยบ้างพฤติกรรมแบบนี้มันจะบ่งบอกอะไรเหรอคะหรือมันแค่กวนเราเฉยๆคะอาจารย์
ครับ ครับจริงๆต้องถามก่อนว่าเวลาที่เราเรียกแมวอะฮะเวลาที่เรียกเสร็จแล้วเนี่ยเขาหันมาหรือเขามาตอบสนองเราเขาได้อะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืม
เพราะว่าโดยธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนะครับสมมติถ้าแบบมีคนเรียกเราแล้วหันไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ่อยๆเราก็คงไม่หันถูกไหมฮะเพราะว่าเรารู้แล้วมันไม่มีประโยชน์อะไร
ค่ะ อื ม
งั้นแมวเองก็เช่นกันครับหลายๆครั้งถ้าเกิดว่าเราเรียกแล้วเราเล่นกับเขาหรือเราเรียกแล้วเราให้ขนมเขาให้อาหารเขา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยมีปัญหา ก็คือเขาก็จะมาอยู่แล้วแหละ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเรียกเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่ให้อะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือได้สิ่งที่ไม่ดีให้สิ่งที่ไม่ดีกับเขาอย่างเงี้ยครับวันหลังก็จะไม่สนใจแล้วก็ไม่มา
อ๋อ แค่นี้เลยคือต้องมีของแลกเปลี่ยน
ครับผมใช่ครับ
อืม <chuckles> แต่มันไม่ได้นำไปสู่พฤติกรรมที่จะรุนแรงหรือก้าวร้าวใช่ไหมคะจากเรื่องแบบนี้ค่ะ
อะไรนะครับผม
มันจะนำไปสู่พฤติกรรมก้าวร้าวของน้องแมวไหมคะเหมือนพอถามอะไรไม่ยอมทำเรียกอะไรไม่ยอมตอบแบบนี้ค่ะจะไปถึงขั้นนั้นไหมคะอาจารย์
อ๋อ โอ้ไม่ถึงครับจริงๆแล้วเรื่องของพฤติกรรมก้าวร้าวต้องบอกว่าถ้าไปดูหน้าที่ของมันเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่เขาใช้เพื่อเพิ่มระยะห่างเนาะ
เออ ค่ะ อ
เพราะงั้นืแมวจะใช้ความก้าวร้าวเมื่อเขารู้สึกว่าเขาต้องการให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยห่างออกไป
ม อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันไม่น่าจะถึงจุดนั้นยกเว้นแต่ว่าเวลาเราเรียกเขาแล้วเราให้สิ่งที่ไม่ดีกับเขาเช่นเราเรียกเขามาตีเราเรียกเขามาว่าเราเรียกเขามาทำร้ายอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
กลุ่มนี้อาจจะไปถึงความก้าวร้าวได้ซึ่งเราไม่แนะนำนะครับต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า
อื ม ค่ะ
เรื่องของการเลี้ยงแมวครับไม่ควรใช้การลงโทษเลยในทุกกรณีและทุกรูปแบบ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่า
แล้วถ้าเขาดื้อต้องทำยังไงอะคะอาจารย์
จริงๆอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากการลงโทษนะครับมันเป็นการแค่กดพฤติกรรมของแมวเอาไว้มันไม่ได้เป็นการปรับพฤติกรรมเลย
อืม
เพราะว่าการลงโทษนะครับมันบอกแมวแค่ว่าคุณห้ามทำสิ่งนี้นะห้ามทำสิ่งนี้นะแต่มันไม่เคยบอกแมวเลยว่าแล้วคุณควรจะต้องทำอะไรหรือทำไมคุณถึงทำสิ่งนี้ขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยไหมเราไม่เคยหาสาเหตุเลยครับว่าปัญหาจริงๆที่แท้จริงที่แมวทำแบบนี้เป็นเพราะอะไรเราแค่หยุดเอาไว้เฉย
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งมันจะทำให้แมวครับเขารู้สึกสับสนตามมาว่าอ้าวไม่ใช่ฉันทำอันนี้แล้วจะทำอะไรล่ะ
อืม
ไม่เอาแล้วเราบอกแมวแบบเป็นภาษาพูดไม่ได้เพราะ
ค่ะ อ๋อต้องมีเหตุแล้วก็ผลให้กับน้องแมวด้วย
ใช่จะต้องมีเหมือนกับเป็นการไกด์เขาอะฮะถ้าเราไม่ชอบที่เขาทำสิ่งนี้เราต้องบอกเขาเลยว่าเราอยากจะทำอะไรไม่งั้นเขาจะเกิดความสับสนว่าแล้วฉันจะต้องทำอะไรดีเพื่อให้ไม่โดนว่าไม่โดนตีไม่โดนทำร้าย
เออ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
ถามว่าไม่ลงโทษเราจะทำยังไงได้บ้างผมอยากให้ทุกท่านที่เลี้ยงแมวลองมองอย่างนี้ครับเวลาที่มีปัญหาพฤติกรรมที่เราไม่ชอบนะครับลองมองกลับกันว่าในสถานการณ์แบบนี้ถ้าไม่อยากให้แมวทำพฤติกรรมที่เป็นปัญหา เราอยากให้เขาทำอะไรแทนที่พฤติกรรมนี้
อืม
แล้วไปส่งเสริมพฤติกรรมนั้นแทน
อื
นะครับตัวอย่างนะฮะเช่นสมมุติว่าแมวไปข่วนโซฟาก็ได้เราบอกเราไม่อยากให้น้องแมวไปข่วนโซฟาเลยยังต้องตั้งคำถามเลยว่าถ้าไม่ข่วนโซฟาอยากให้เขาข่วนอะไร
ม ค่ะ อ๋อหาให้เขาเลยจัดมุมให้เขาเลย
ใช่ครับแล้วเราส่งเสริมพฤติกรรมนั้นเวลาเห็นน้องแมวเขาไปข่วนที่ตรงที่เราจัดให้นะฮะเราก็อาจจะต้องให้รางวัลเขานิดนึง
อืม ค่ะ โอ
นะครับไปเล่นกั้บเขาไปให้ขนมเขาเพื่อให้เขารู้ว่าถ้าคุณมาข่วนตรงนี้นะคุณจะได้อะไรที่เป็นพิเศษขึ้นมา
ค่ะ อืมโอ้โฮ
อันนี้เป็นหลักการของการปรับพฤติกรรม
ค่ะนอกจากมีเหตุมีผลแล้วต้องเตรียมรางวัลให้ด้วยเตรียมคำชมเชยให้ด้วย
ใช่ครับมันก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นด้วยเนาะระหว่างเจ้าของกับแมว
อา ค่ะ อืมโอ้บางครั้งมันเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแต่เราต้องเหมือนต้องศึกษาพฤติกรรมของแมวเหมือนกันนะคะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับผมจำเป็นมากๆเลยครับอันนี้ต้องบอกว่าคือเลี้ยงแมวต้องมีความรักและมีความรู้ควบคู่กันไปด้วย
เออ ค่ะ อืมไม่ใช่แต่เลี้ยงเพราะว่าเฮ้ยมันน่ารักอย่างเดียวแล้วก็เลี้ยงคือมันต้องศึกษาแบบลึกจริงๆด้วยเหมือนมันปรับจูนกันในการเรียนรู้แล้วก็อยู่ด้วยกันนั้น
ใช่ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าผู้เลี้ยงถ้าเกิดท่านไหนที่ยังแบบไม่แน่ใจในเรื่องของสิ่งที่ทำอยู่เองครับจริงๆลองปรึกษาคุณหมอได้เลยนะครับเพราะสัตวแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะมีพื้นฐานเข้าใจในเรื่องของการเลี้ยงแมวที่จำเป็นอยู่แล้วแล้วก็อาจให้คำแนะนำกับทุกท่านได้
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะอย่างพฤติกรรมของแมวมันมีพฤติกรรมไหนที่หนักๆมากๆจนนำมาสู่เรื่องของโรคแล้วก็ร้ายแรงบ้างอะคะเผื่อคนฟังอยู่เลี้ยงแมวแล้วเอ๊ะเหมือนจะเป็นแบบนี้เลยจะได้ระวังแล้วก็เฝ้าสังเกตเอาไว้ก่อนนะคะ
ครับ ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นเรื่องที่รุนแรงอะครับก็มักจะเป็นพวกพฤติกรรมที่เราเรียกว่ากลุ่มพฤติกรรมทำซ้ำนะครับพฤติกรรมทำซ้ำหมายความว่าเขาจะทำพฤติกรรมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆวนไปเรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้ครับเกิดจากความเครียด
ค่ะ อืม อา
แล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆมันจะส่งผลกระทบกับคุณภาพชีวิตเขาแน่นอนเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเสียเวลาไปกับการทำอะไรที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ขึ้นมา
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็อนาคตถ้าปล่อยไปมันก็อาจจะยิ่งทำให้ความเครียดตรงนี้สะสมมากขึ้นกลายเป็นปัญหาอีกตามมาทางด้านสุขภาพต่อไป
ค่ะ
ซึ่งพฤติกรรมทำซ้ำที่เจอได้นะครับบ่อยๆเช่นหนึ่งวิ่งวนจับหางตัวเอง
อืม
นะครับหรือว่าเดินวนเดินบนวงกลมหรือบางทีก็จ้องมองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจ้องเพดานจ้องหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้ครับอาจจะต้องรีบพามาพบสัตวแพทย์เพื่อทำการบำบัดตั้งแต่ต้นๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มนี้มักจะต้องใช้ยาร่วมด้วย
อืม อืม อ๋อแสดงว่าเข้าข่ายว่าเหมือนหนักแล้วเหรอคะคุณอาจารย์คะ
นะครับ จริงๆมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นเนื่องจากความผิดปกติของสมองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นต้องมีการใช้ยาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อ
คือต้องบอกว่าที่ปัญหาพฤติกรรมครับมันจะมีหลายส่วนคือส่วนที่อาจจะไม่ได้เกิดจากความผิดปกติของตัวร่างกายเลยเกิดจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมเกิดจากเรื่องของการเรียนรู้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับกลุ่มนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ยาแต่ว่ากลุ่มที่เมื่อกี้คุยกันไปอะครับเป็นเรื่องของความผิดปกติที่เกิดขึ้นในสมองจริงๆเพราะงั้นกลุ่มนี้จำเป็นต้องใช้ยาถ้าปล่อยไปก็จะไม่ดีขึ้นแล้วก็อาจจะยิ่งทำให้มีความเครียดมากขึ้นแล้วก็กลายเป็นปัญหาอื่นตามมาได้
อืม ค่ะ อืม อืมคือเจ้าของต้องหมั่นสังเกตบ่อยๆเลยหมั่นสื่อสารกับน้องแมวบ่อยๆด้วย
ถูกต้องเลยครับ
ค่ะแต่พอฟังอาจารย์บอกคือส่วนหนึ่งแล้วเหมือนจะสำคัญด้วยคือเรื่องของภาวะความเครียดที่เกิดขึ้นกับแมวค่ะ
ครับผม
อืมทำยังไงถึงจะลดความเครียดมันนะคะบางครั้งเราเลี้ยงเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่มันเครียดแล้วหรือมันแกล้งเครียดหรือว่ามันมีความสุขดีอะยังไงดีคะอาจารย์
ครับ จริงๆสิ่งหนึ่งที่จะช่วยลดความเครียดให้กับน้องแมวได้คือการเตรียมทุกอย่างที่แมวต้องการในการใช้ชีวิตของเขาให้มากเพียงพอความต้องการของเขานะครับผมยกตัวอย่างเช่น
อืม ค่ะ
เรื่องของการให้อาหารก็ได้นะครับสมมติว่าการให้อาหารเนี่ย
อืม
ถ้าเลี้ยงหลายๆตัวในบ้านเราจะแนะนำว่าอย่าวางชามอาหารของแต่ละตัวไว้ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับเพราะหลายๆบ้านเท่าที่สังเกตเห็นก็จะชอบวางอาหารเรียงกันเนาะแล้วก็ให้น้องแมวมากินพร้อมกันใช่
ใกล้ๆกันเลยกินรวมก็มี
ใช่แล้วก็ดูน่ารักดูอะไรอย่างเงี้ยดีแต่ถ้าสังเกตดีๆครับหลายๆบ้านนะครับน้องแมวเวลาที่เราวางเขากินด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่เข้ามากินพร้อมกันหลายๆบ้านเนี่ยบางตัวจะรอให้อีกตัวหนึ่งทานเสร็จก่อนแล้วท่านค่อยเข้าไปกิน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าน้องแมวกินเร็วมากเลยจนบางครั้งอะฮะหลังทานอาหารเสร็จเขามีการอาเจียนหรือมีการขย้อนออกมา
อื
ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเลยเพราะว่าจริงๆปกติแมวในธรรมชาตินะครับเขาจะไม่ทานอาหารด้วยกัน
ม ค่ะ อืม
เพราะว่าแมวเขาเป็นสัตว์ที่เป็นนักล่าตัวเดียวล่าเดี่ยวเราเลยไม่เคยเห็นแมวในธรรมชาติรวมฝูงกันไปล่าหมูป่าล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาจะล่าตัวเดียว
ค่ะ ฉายเดี่ยวอืม
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาเขาทานอาหารเขาจะทานตัวเดียว
ค่ะ
นะครับนี้พอเราเอามาเลี้ยงปุ๊บครับเราเอาทุกตัวมาเลี้ยงมาทานอาหารด้วยกันบางทีเป็นการผิดเรื่องของแมว ลักษณะธรรมชาติของแมว
อืม
นะครับแล้วถ้าเกิดเขาไม่ถูกกันระหว่างแมวในบ้านที่เลี้ยงด้วยกันเนี่ยเขาก็จะพยายามเลี่ยงการเข้าไปเจอกันตอนกินอาหาร
อื ม
งั้นแมวบางตัวก็จะไม่เข้าไปกินแมวบางตัวก็รีบกินเพื่อที่จะรีบไป
ค่ะ อ๋อ
กลายเป็นว่าเขาต้องไปอาเจียนออกมาหลังใช่
เครียดอีก อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจะแนะนำว่าให้วางชามอาหารเนี่ยกระจายออกไปทั่วบ้านเลย
ค่ะ
นะครับแยกกันออกไปอาจจะวางในแนวดิ่งบ้างก็ได้หมายความว่าถ้าแมวบางตัวชอบอยู่ที่สูง
อืม อืม
ชอบอยู่หลังตู้หลังอะไรเงี้ยครับเราไปวางไว้ข้างบนตู้ก็ได้
ค่ะ อ๋ออืม
นะครับใช้พื้นที่สามมิติให้เป็นประโยชน์เพราะว่าแมวจะชอบแบบตัวน้องชอบอยู่ในที่สูง
อืมค่ะคือเหมือนเป็นเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันสามารถช่วยลดภาวะความเครียดกับแมวได้แล้วก็ไม่นำมาสู่พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแล้วก็นำไปสู่โรคร้ายด้วย
นะครับ ใช่ครับผม ถูกต้องเลยครับ
โอ้คือรายละเอียดเยอะเหมือนกันเลยนะคุณหมอ
ครับผม
ค่ะคือถ้าเกิดจะเลี้ยงแมวสักตัวต้องใส่ใจแล้วก็ดูแบบทุกมิติเลย
ใช่อยากให้ศึกษาข้อมูลครับเพราะว่าหลายๆครั้งเราเข้าใจว่าแมวเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายเนาะกว่าสุนัขเขาเรียกว่าสุนัขอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าแมวมีรายละเอียดในการเลี้ยงเยอะมากๆบางทีเยอะกว่าสุนัขด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่ เลี้ยงแมวอยู่แล้วก็กำลังสังเกตพฤติกรรมของน้องแมวตัวเองอยู่อะค่ะ
ครับผมยังไงอยากจะฝากให้ทุกท่านที่เลี้ยงแมวนะครับอันดับแรกอย่างที่เมื่อกี้บอกไปเลยคือมีความรักให้กับน้องแมวของเรานะครับแล้วก็ต้องมีความรู้ด้วยนะครับอยากให้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติของความต้องการขั้นพื้นฐานของแมวแต่ละตัวนะครับแล้วก็ตอบสนองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นว่าแมวมีพฤติกรรมเปลี่ยนนะครับยังไงอยากแนะนำให้พาไปพบสัตวแพทย์ก่อนเพื่อตรวจร่างกายนะครับถ้าเกิดว่าคุณหมอตรวจแล้วไม่เจออะไรเนี่ยเจ้าของสามารถที่จะพาน้องแมวมาคุยกับสัตวแพทย์เฉพาะทางด้านพฤติกรรมซึ่งทุกวันนี้เริ่มมีหลายๆท่าน
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำงานด้านนี้มากขึ้นแล้วในประเทศไทยนะครับก็สามารถพาน้องแมวมาปรึกษาได้ตามโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่ๆในของมหาวิทยาลัยนะครับผม
ค่ะ อืมค่ะได้เลยคุณหมอวันนี้ได้ความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัตวแพทย์อาสาจส100